ตวงตั้งเตาวันนี้เสนอเมนูผัดคะน้าปลาเค็มสไตล์ฮ่องกงค่ะ อืมหอมปลาเค็มรสชาติของน้ำมันหอยมาดามตวงนี้อืมหอมจริงๆ
กระเทียมสับ ขิงสับ จะช่วยลดกลิ่นคาวของปลาเค็ม ปลาอินทรีเค็มสับ คะน้าฮ่องกง เลือกแต่ก้านตัดใบออกบ้าง
ใส่เกลือ น้ำตาล น้ำมัน เลือกผักเลยค่ะ มีน้ำมันหอย ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาล น้ำ ใช้น้ำมันหมูคือ work มาก
ใส่ปลาอินทรีเค็มสับ กระเทียมสับและขิงสับ ผัดพอหอมค่ะ เหล้าจีน เครื่องปรุงที่เตรียมผสมเอาไว้แล้วลงหอมมากๆเลย ตอนนี้ใส่คะน้าที่ลวกลงค่ะ คลุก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  แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ
มาแล้วค่ะคะน้าฮ่องกงผัดปลาเค็มค่ะ อืมหอมปลาเค็มอร่อยมาก ข้าวต้มก็ได้ข้าวสวยก็ได้ร้อนๆ อืมคะน้าก็ยังกรอบอยู่แล้วก็ไม่เห็นเขียวเลยรสชาติดีดี
ทำกับข้าวกันเสร็จแล้ว อย่าลืมทำความสะอาดครัวด้วยค่ะ King Stella Kitchen Care Daily Cleaning สเปรย์ทำความสะอาดห้องครัวสูตร Food Grade ทำความสะอาดห้องครัวหลังใช้งานทุกวัน สกัดจากธรรมชาติมีกลิ่นหอมอ่อนๆ สะดวกใช้งานง่าย เพียงฉีดทิ้งไว้แล้วเช็ดออกค่ะ
ติดตามตวงตั้งเตากันใหม่นะคะ มีเมนูทำง่ายแถมอร่อยจริงมาฝากกันค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้มาดามตวงนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย